ในการเพิ่มบทความใหม่นั้นนะครับ เราสามารถที่จะแทรกลิงก์ลงไปในบทความของเราได้นะครับ วิธีการก็ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องรู้ภาษา เอช ที เอ็ม แอล ก็สามารถที่จะแทรกลิงก์ลงไปได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราพิมพ์ที่ชื่อเรื่องลงไปนะครับ
พี่เด็กขึ้นไปหาไหม
นะครับ แล้วก็พิมพ์เนื้อหานะครับ
เดินวิ่งมาอย่างกระหืดกระหอบ
นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมต้องการที่จะแทรกลิงก์ไปยังเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ วิธีการนะครับก็คือให้เราระบายนะครับ ข้อความที่เราต้องการที่จะแทรกลิงก์นะครับ จากนั้นนะครับให้เราสังเกตที่เมนูนะครับ จะเป็นรูปเหมือนกับรูปลิงก์ตรงนี้นะครับ พอเอาเมาส์มาชี้นะครับ ก็จะมีคำว่าลิงก์ปรากฏขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรูปลูกโลกนะครับ จากนั้นให้เราคลิกลงไปนะครับ ก็จะมีหน้าต่างปรากฏขึ้นมานะครับ ให้เราป้อน ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์ที่เราต้องการที่จะลิงก์ไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ จากนั้นก็คลิกที่ตกลงนะครับ แค่นี้นะครับ ตัวที่เราทำการแทรกลิงก์ก็จะมีเส้นใต้ปรากฏนะครับ เส้นใต้ตรงนี้ก็เปรียบเสมือนว่าเรามีการแทรกลิงก์ไปยังเว็บที่เราต้องการนะครับ จากนั้นก็กดที่เผยแพร่บทความนะครับ จากนั้นก็คลิกที่ดูบทความอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเข้าไปดูบทความที่เราทำการสร้างขึ้นมานะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับสังเกตนะครับที่บทความของเราเนี่ยนะครับ ที่ เอ็ม เอส ยู นะครับ เมื่อเอาเมาส์มาชี้นะครับ เราก็จะปรากฏว่าเราสามารถที่จะทำการแทรกลิงก์ได้อขอโทษทีครับ จะทำการเข้าไปยังลิงก์นั้นได้นะครับ วิธีการก็คือเพียงแค่คลิกเข้าไปนะครับ หน้าจอเว็บของเราก็จะเปลี่ยนไปยังหน้าลิงก์ที่เราแทรกไปเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นขั้นตอนในการแทรกลิงก์นะครับ ง่ายๆในหน้าบล็อกนะครับของเรา